ผู้บ่าวขึ้นน้ำผู้สาว ขึ้นน้ำลูกน้ำผัวผู้อื่นก็พ้องกัน เอออีหลีเนี่ยยางอยู่น้ำผัวก็ขึ้นเด้ อ่า เห็นบ่เพิ่นจึงเอิ้นมโนกรรม อ่าอ่า จุดเริ่มต้นคือมโนกรรม <coughs> ทุกกายกรรมวจีกรรมเกิดจากมโนกรรมก่อน จุดเหตุมันอยู่มโนกรรมอยู่ในความคิด นอนอยู่น้ำผัวยางจูงแขนไปก็คิดพ่อผู้เบาดิ อ่าผู้ชายก็คิดพ่อผู้สาวแหละอ่า อ่า เออบัดนี้ อ่าบัดนี้เฮ็ดจังไหนแล้วบัดเนี่ย อะ อ่าเฮ็ดใจสิอยู่ได้ล่ะ มันก็คิดอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยากมีนั่นมีนี่ไปเรื่อยแล้วอ่าอ่า เห็นบอก อ่ะ เท่าแล้วก็คิดอยากหาให้หลานเนี่ยบัดเนี่ย เพิ่นเอิ้นว่า อ่ะ อ่านตำราเล่มใด นะ อ่านตำราเล่มใด อ่ะ สิ่งที่อ่านยากที่กว่าหนังสือเล่มใดๆในเล่มไหนๆก็คือใจคนหรือใจตัวเองนี่แหละ นะ อ่านยากที่สุดนะ นะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดจากใจเฮาทั้งหมดนั่นแหละ นะ เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้จังสิฝึกใจเจ้าของได้ฮะ ฮะสิปล่อยตามใจคันขัดใจมันทุกข์เด้วะเนี่ยคนว่าอยากทุกข์ การปฏิบัติเนี่ยต้องเห็นบ่ มันขัดใจเด้มันเคยเที่ยวก็บ่ให้มันเที่ยว เห็นบ่ เออมันเคยกอดไม่ยิ่งก็บ่ให้มันกอดมันเหรอ มันมันทุกข์ว่าจะว่า ขัดใจเจ้าของแล้ววะเนี่ยมาบวชเนี่ย มาฝึกปฏิบัติเนี่ยแต่ว่าพวกเฮามันบ่อยากขัดใจ ก็ทุกข์แล้วไหลตามมัน เนี่ยผู้ฝึกจิตใจผู้อบรมจิตเห็นอบรมจิตอบอบหมายถึงข้างนอกลมหมายถึงข้างใน อบรมทั้งอบทั้งลมมันบ่เนี่ย เห็นบ่มันก็ทุกข์ซะแล้วดิ้นซะแล้วใจ คนเคยเที่ยวคนเคยซะแล้ว เห็นว่าล่ะ มันก็เลยทุกข์ ก็เลยเข้าหาทุกข์ได้บ่เนี่ยเห็นเหตุของใจ มันดิ้นมันล้นมันอยากออกไป อ่า เห็นว่าล่ะ อ่าคันได้ยินเสียงดนตรีก็อยากฟ้อนซะแล้วจะเก่าอ่ะ เห็นว่าล่ะ มันนี่บ่ให้มันฟ้อนวะ <laughs> เห็นว่า มันบ่แม่นธรรมดาเด้แม่ใหญ่บวชเนี่ยวะเนี่ย ฮะ แม่นว่าล่ะ ยิ่งหลวงตาเนี่ยแห้งเป็นคน บ่ได้ว่าแล้วเป้าหมายมีไว้เสียบแท่งแล้วตะกี้ก็ได้ <laughs> เห็นว่าล่ะ เห็นว่าได้แล้วตัวแม่ เลี้ยวใส่รถบักเถิกไง ยังบ่ฟังไผเด้บัดนี้ตะกี้ นะ เพิ่นว่า หูจักแต่ผู้อื่นหังบ่หูจักเจ้าของจักเทื่อ ไม่เคยเรียนรู้เลยเราพยายามอธิบายให้คนอื่นเข้าใจแต่ไม่เคยอธิบายให้ตัวเองเข้าใจได้เลย เราถึงออกอยู่จากข้างนอกเรียกว่าสมุทัย พยายามจะไปสอนคนอื่นแนะนำคนอื่นนะ เพิ่นเอิ้นสาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์ เป็นยังจังว่าโบราณเพิ่นว่าสาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์ ผัวเจ้าของก็ยังป่าอยู่ผัวยังสิไปเฮ็ดเสน่ห์ขายหมู่อยู่นะผิดตำรา ฝึกตัวเองดีแล้วค่อยฝึกคนอื่นเพิ่นว่า <laughs> เออ แม่นว่าล่ะ เออ ฮะฮะ แต่กองเมาเราอยู่กับคักก็จะไปสอนหมู่ให้เลิกเราของท่านผมบ่แม่นแนวล่ะ ฮะ บวชบวชเนี่ยเพิ่นว่ามันโอ้ยบ่แม่นแนวง่ายเด้ อ่ะ เพิ่นว่ามาฝึกตนเพื่อออกจากนิสัยเดิม ภาวนาแปลว่าพัฒนา พัฒนานิสัยพัฒนาเพิ่นเอิ้นแก้กรรม กรรมคือแก้พฤติกรรมเจ้าของ เออ กรรมคือการกระทำใช่ไหมกรรมะเนี่ยแปลว่าการกระทำเรามาแก้พฤติกรรมตัวเอง มาฝึกตนเห็นไหมมาแก้ตัวเอง ไม่ดีก็ทำให้มันดีขึ้น ให้มันเจริญขึ้นนี่เห็นไหม อ่านะ หลวงตาพูดตลอดอ่าหลวงตาเกิดอยู่บ้านชุมจัง เป็นครอบครัวที่ยากจนที่สุดในในตำบลนั้น นะ หลวงตาพูดอวดอยู่ตลอดว่าหลวงตานี่จนที่สุด นะ อ่าจนที่สุด ความอดอยาก นะ อ่าความหิวโหย การถูกดูถูกเหยียดหยามมีหมดในตัวคนคนเดียว ตั้งแต่เล็ก อ่า อ่าอ่าการถูกดูหมิ่นดูถูกเนี่ยโอ้โหด้วยสายตาด้วยคำพูดต่างๆนานามีครบหมดมันก็เลยเป็นภูมิคุ้มกัน มันก็เลยแกร่งกว่าคนทั่วไป เห็นไหมเรากลับเป็นคนที่โชคดี เราเลยอวดแต่เรื่องไม่มีความจนของเรา ฮะ อ่าเรามีดีจะอวดนะอวดความจนนี่แหละ <laughs> เออ จริงไหมล่ะเรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนกับเพื่อนเขา จริงไหม อ่าหลวงตาก็เลยไม่ได้เป็นครูเลยเลยไม่ได้เป็นหนี้ นะ อ่า อ่าจริงไหมล่ะ อ่าเห็นไหมโอ้โชคดีมากเลยที่ไม่ได้เรียนหนังสือ <laughs> จริงไหมล่ะ อ่า อ่าหลวงตาก็เลย อ่าพ่อแม่ก็ไม่มีสมบัตินะ เพราะไม่มีไม่มีสมบัติ ย้ายไปอยู่โพนทองเนี่ย แม้แต่ที่ปลูกบ้านเนี่ยปลูกเฮือนเนี่ยก็ไปอาศัยที่บ้านพระเจ้าปลูก อ่าหาแป้นปีกฟ้าแคบตองมุ้งหญ้าขึ้นกัน ตอนนั้นหลวงตาก็อายุกำลังเป็นบ่าวบ่เนี่ย เป็นบ่าวอายุประมาณยี่สิบเอ็ด อ่า อ่าด้วยบุญวาสนาจังไรบุญนี่เกิดมาหน้าตาดี <laughs> เอาก็แม่นี่ลีเด้ ใครก็บ้านก็เมืองเขาว่าต่อเอาในบ้านนอกสมัยก่อนเนาะ <laughs> อ้าวก็เป็นที่หมายปองของตัวแม่วันต่อในหมู่บ้านนะ เราเป็นคนบ่เฮ็ดเวียกวะเนี่ย มันก็เลยบ่ใครไปตากแดดตากลมคือเขาได้ค้านวันหรอเขาว่าค้าน อ่าบางทีค้านมันก็ต้องแต่งตัวดีได้วะ <laughs> ฮะแม่ว่าล่ะ อ่า อ่าเขาก็ไปมองว่ามันก็บ่แม่นขี้ค้าน เขาไปเบิ่งแล้วว่า พ่อแม่ก็เฮ็ดแต่ไร่แต่นา เฮ็ดแต่หัวแต่สวนก็ยากจนเป็นหนี้ธกสอยู่ เขาก็เลยว่าเขาสิเฮ็ดจังไดซั่นนี่ไปนั่งมองเขาเจ้า นะ สิเฮ็ดจังไดล่ะ สิหาเฮ็ดแบบใดสิก็เลยเบิ่ง อ่ะหลายๆอย่างร่วมกัน ก็เลยเริ่มมีความคิด หาหาเงิน อ่า หาจุดขาย อ่าจนอายุ สามสิบ สามสิบ ก็เริ่มมีมือมีตีนขึ้นมาบ้านเขาเอิ้นมีมือมีตีน นะอยากอยากมีหน้าก็ซื้อหน้าบ่เนี่ยอยากมีบ้านก็ซื้อบ้านเฮ็ดบ้านเฮ็ดหลายหลังก็มูพ่อบ่ <laughs> เอออยากได้รถซื้อรถบ่เนี่ยซื้อเงินสดพร้อมเลยวะเนี่ยซื้อเทละสี่คันพร้อมกันก็ได้วะเนี่ยเห็นบ่เริ่มเริ่มเริ่มหาเงินแล้วนะ ว่าจำเป็นต้องไปตากแดด หลวงตายังว่า เอ่อมื้อเช้านี่ก็ครูหลายโรงเรียนมามาก็เลยคุยกับครูว่า พวกเขาคิดแบบไหนคิดเดิมๆคิดเดิมๆต้องเรียนหนังสือต้องเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยนะ อ่ะ อ่ะว่าชีวิตอ่ะมันสิมั่นคง อ่ายิ่งได้เป็นผอ.แห่งดีเผื่อว่าแห่งนี้หลายก็ผอ.นี่ยืมได้หลายก็ลุงน้องว่ากัน อ่าบ่พ้นบ่คิดตอนนั้นเด้ แม่นบ่ล่ะแต่ว่าระบบการการการความคิดแนวความคิดมุมมองมันต่างกัน มันบ่จำเป็นอ่าฮะ หลวงตากลับมองว่า ชีวิตของคนเนี่ย มันบ่แม่นว่า พ่อแม่แบ่งที่ให้สิบไร่ก็สิเฮ็ดแต่นา เฮ็ดสวนบ่ได้บ่ อ่า เลี้ยงปลาบ่ได้บ่ที่สิบไร่เนี่ย หรือจำเป็นต้องเฮ็ดแต่นาอย่างเดียว ฮะ แม่นบ่ล่ะ อ่า อ่า อ่าเก็บแก้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ฮะ โดยต้นทุนเฮาบ่มีเฮาก็เลยบ่มีหม่องสิล่มละลาย นะก็เป็นให้โลกก็สามแต้มต่ำก็หันบ่ได้อะนะ <laughs> นอกจากที่ถูกทูบสิบเมตรนึงว่าเหรอ มันก็ต้องสร้างขึ้นมาได้บัดนี้ เห็นบ่ สร้างขึ้นมาได้จนมีมีมีคุณแนวแหละ อ่าอ่า บ่เป็นหนี้หรอกมีแต่ลุงหนี้บัดนี้คนมายืมเงิน <laughs> เห็นบ่กลับตาลปัตรได้บ่เนี่ยลูกไม่ใช่ติ๋ว ฮะ แม่นบ่ อ่ากับสร้างบ้านเงินสด ซื้อที่ปลูกบ้านหลังงามให้แม่ อ่า ขับรถเก๋งตัวท็อป อ่ะเห็นว่า สมัยก่อนเนี่ย บ้านมี ยู พี ซี ได้ตะกี้ตะกี้ ยู พี ซี ติดแอร์ อ่ะ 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 เห็นบอกก็เฮ็ดได้คือกัน อ่ะเห็นบ่ อ่าอ่า สร้างฐานะขึ้นมาได้คือกัน อ่ะ เขาก็เลยว่า บางทีเนี่ยเขามองในแง่มุมเดียวหลาย เขามองมองหลายๆมิติ อะ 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 ที่จริง คุณค่ามาในตัวของเขามันมีอยู่ทุกคนแต่เขาบ่เหยียบย่ำตัวของเกินไป เขามัวแต่น้อยอกน้อยใจ <laughs> เหยียบย่ำตัวเองบ่มีกำลังใจให้ตัวเอง อ่ะเห็นบ่ เฮ็ดจังไดจังมาบวชบัดเนี่ย ย้อนเห็นความเปลี่ยนแปลงความบ่เที่ยง ความบ่แน่นอนของชีวิต นะ หลวงตานี่มีภรรยาหลายคน เป็นนางงาม อ่า ว่าเป็นรองนางสาวไทยรองอันดับหนึ่งพร้อมเป็นนางงามเมืองแพร่ก็มี เห็นบ่ มา อ่ะในฐานะของภรรยาก็อ่าเป็นคนที่มีอันจะกิน เห็นบ่ กลับมองเห็นว่าตัวเองมันบ่เป็นชีวิตของเขาเลย กลับมองเห็นว่าสิ่งอ่ะเมื่อก่อนเราก็ยังมีเงิน พอมีเงินแล้วคิดว่ามันจะมาทดแทนความอันนั้นมันก็ไม่ใช่ ด้วยชีวิตที่เราเป็นเด็กลำบากมาแต่เล็กมั้ง เราก็เลยเป็นคนที่สังเกตตัวเอง หลวงตาอาจจะไม่ได้เรียนหนังสือแต่หลวงตาเป็นคนที่อ่านหนังสือมากกว่าพวกครูอีก จนไม่มีหนังสือให้อ่านหรอกหนังสือในห้องสมุดในอำเภอในจังหวัด อ่านหนังสือทุกชนิดที่มีเป็นตัวหนังสือ ก็เลยเรียนรู้ มุมมองก็เลยแตกต่างจากเด็กคนอื่นคนคนอื่นๆในชีวิตหลวงตาก็เลยอยากบวช เห็นไหม อยากบวชไว้เห็นความไม่แน่นอน เห็นความเปลี่ยนแปลงตอนเราจนกับตอนเรามี อ่า เมื่อก่อนเนี่ยเราไปอยู่ตรงไหนในป่าในเขาในไร่ในนาเดินกลางคืนคนเดียวก็ได้พอมีตังค์เราไปไม่ได้ จะไปนั่งกินข้างถนนก็ไม่ได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนก็ไม่ได้ เออเห็นไหม อ่าด้วยความไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยเราเลยว่าไม่ใช่ชีวิตเราแล้ว อ่ะ อ่า ชีวิตเราไม่ได้อิสระไม่ได้แน่นอนเลยก็เลยคิดอยากบวชอยากหาทางออกให้ตัวเอง พระพุทธเจ้าว่ามีทางอยู่ อ่ะ อ่ะ ก่อนจะได้บวชก็ยากนะทีเนี้ย เพราะเราสิ่งที่เราสร้างไว้มันเยอะอยู่พอสมควรโดยเฉพาะไปลงทุนกับ หลายๆอย่างไว้ อ่าลงทุนไปเยอะเหมือนกันแล้วจะทิ้งมาไม่มีคนต่อ นี่คือจุดที่เราจะออกมามันก็ยาก หลวงตาเป็นเจ้าของร้านลุงศิลป์ อยู่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอนะ เนี่ยเจ้าของร้านลุงศิลป์ อ่านะ อ่าใช่นะแล้วก็ทำเต็นท์รถด้วยขายรถด้วยเออเห็นไหมหลายอย่างทำลงทุนไปเยอะ ทีนี้ตัวเองอยากบวชจะทำยังไง อ่าก็ไม่มีคนสานต่อในธุรกิจของเรางานของเรา อ่าในเวลาสามปีสี่ปีที่อยากบวชเนี่ย เห็นไหม อ่า วันหนึ่งก็พอดี ตัดสินใจ ทิ้งทั้งหมดเลย ทิ้งเลย อ่าถ้าเราไม่ทิ้งเราไม่ได้บวชแน่นอน ทุกคนก็ทัดทาน ทุกคนก็ห้าม โดยเฉพาะแม่เราญาติเราน้องเราบอกว่าทุกคนก็อยากเดินมาถึงจุดเรา แต่ทำไมเราต้องทิ้ง อ่ะ นี่คือความไม่เข้าใจของเขา อ่ะ อ่ะ ทุกคนพี่น้องเราก็คิดว่ารู้จักเราที่จริงเขาไม่ได้รู้จักเราเลย เราก็เลยตัดสินใจ ทิ้ง ไม่เอา เราก็บอกว่าเราทำหน้าที่ของพี่พอสมควรเพราะเราเป็นพี่คนโต เราทำหน้าที่ของลูกได้พอสมควรแล้วล่ะ เราทำหน้าที่ของสามีได้พอสมควรเราอยากทำหน้าที่ของเรามั่ง คือบวช เขาก็เลยทัดทานเราไม่ได้เราก็เลยต้องได้บวช ฮะฮะ พอบวชมา เราก็คุยกับอาจารย์ ที่วัดที่เราไปบวชว่าภายในสามปีเนี่ย เราจะขอทำความเพียรอยู่บนเขานะ ถ้าวันไหนเราลงไม่ไม่มาลงมาฉันข้าวก็แสดงว่าไม่มาบิณฑบาตแสดงว่าเราไม่ฉัน เราก็ตกลงกับท่านภายในสามปี อ่ะหลวงตาก็ เลยท่านรับได้หลวงตาก็เลยบวชวัดนั้นก็สามปีก็ขึ้นไปอยู่บนยอดเขาคนเดียวคือหลวงตา ไปสร้างกุฏิไว้ก่อน ก่อนจะบวช นะ ไปสร้างกุฏิไว้ด้วยด้วยด้วยทำแล้วเคยไปแล้วเนี่ย ไปถ่ายรูป หลวงตาก็ไปสร้างกุฏิไว้บนเขา ก็ขึ้นไปอยู่ ขึ้นไปอยู่บนเขานั้น คนเดียว ก็ทำความเพียร สองสามวันลงมากินข้าวหนหนึ่งอย่างเงี้ย นะอดข้าว ภายในสามสี่ห้าเดือนเนี่ย น้ำหนักแปดสิบเจ็ดกิโลเหลืออยู่สี่สิบสองกิโล อดข้าวนะ โดยต่อสู้กับความใจตัวเองที่ดิ้นรนเนี่ยแหละ นะ จนวันนี้มองเห็น ไอ้แก้วความคิดเนี่ย มันพยายามหลอกลวงตัวของมันเอง นะ อย่าลืมนะตอนหลวงตาเขาบวชเขาว่าหลวงตาบวชไม่ได้ถึงเดือนหรอก เพราะหลวงตาติดสุขติดสบาย นะ คนเห็นไหมหลวงตาบอกว่ากูเป็นคนจนมาก่อนกูเคยนอนข้างถนนมาก่อนเขาไม่เคยเห็นหรอก ฮะ เราก็เลยได้เปรียบ เพราะเราคิดว่าเราเป็นศูนย์เราไม่มีอะไรอยู่แล้วเป็นต้นทุนเกิดมา ก็เลยมุ่งมั่นต่อธรรมะ ฝึกตนจน อดจนจนจนผอมหมดจนต้องหิ้วปีกลงจากเขานะหลวงตานะ คือผอมมากฮะเดินเนี่ยมันไม่มีแรงจนเขาไปไปเอาปีกหามลงมาจากเขา เห็นไหมในชีวิตของการบวช คือเราเป็นคนที่ มุ่งมั่นพอสมควรที่อยาก ออกจากทุกข์ตัวนี้ออกจาก ความมีความเป็นตัวนี้ เห็นไหม มันก็เลยสวนโลกเนี่ยที่พูดในฝั่งคือทำมันเลยสวนโลก โลกก็อยากหามียศมีศักดิ์มีสมบัติแต่เราอยากออกจากพวกสิ่งพวกนี้เห็นไหม ฮะ เรามีบ้านหลังใหญ่เราก็ทิ้ง มีเมียสวยๆเราก็ทิ้งเห็นไหมเออในสิ่งที่คนอยากได้เห็นไหม ฮะ นี่คือความความ อ่าฮะ มันส่วนโลกจริงๆมันเลยไม่มีคนส่วนมากทางโลกเขาก็จะบอกเป็นไปไม่ได้ นี่คือมาตรฐานของเขาเขาก็คิดว่าเขารู้จักเราไงมันเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ย ฮะ นั่นคือสิ่งที่มันแตกต่างกันหลวงตาถึงว่าธรรมกับโลกมันสวนทางกันคือสวนกระแสเหมือนกับปลาทวนกระแสน้ำ อ่า อ่า เพราะสิ่งต่างๆที่ผ่านมา อ่าเหมือนกับคนแก่อย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็เคยเป็นเด็กไม่ใช่เหรอ พวกเราพยายามจะทำความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับชีวิตจนลืมไปว่าชีวิตไม่ได้มั่นคงเลย ไม่รู้จะดับวันไหนตายวันไหนจริงไหม อ่า พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นอนิจจังอ่าคือไม่เที่ยงหรือไม่จริงนั่นแหละ แต่พวกเราก็หลงเพลินอยู่ในความมีความเป็น นั่นแหละเรียกว่าธรรมะ เพราะความไม่รู้ความไม่เข้าใจ นะเรียกว่าเป็นอวิชชาหรืออะไรแล้วแต่จะเรียกตั้งชื่อขึ้นมา โดยแท้แล้วก็คือความไม่รู้ความหลงยึดมั่นถือมั่นในสกลกายในความมีความเป็นนี่แหละ นะ รู้มาก ยิ่งทุกข์มาก ยิ่งคิดมาก ไม่รู้ จนหมดรู้ นะ จนสิ้นคิดสิ้นกูสิ้นกรรม นะ ทุกอย่างเกิดจากความคิด นะ นอนก็ไม่หลับก็เพราะความคิด คิดมากๆฆ่าตัวตายก็มี กระโดดตึกตายก็มี อ่า เวลา เพื่อนเสียใจอย่าคิดมากนะไปปลอบที่จริงมันยิ่งคิดมากกว่าเพื่อนอีก <laughs> เมื่อไม่รู้สึกตัวนะ นั่นแหละนะ อันนี้พูดให้ฟังเล่านิทานให้ฟังนี่นะเพราะฉะนั้น หลวงตาก็ บอกง่ายๆก็บอกเป็นคนดี นะ ว่ามันบ่มีผู้ใดสมบูรณ์แบบหรอก มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละคิดว่าเจ้าของสมบูรณ์แบบ นะ ทุกคนน่ะนะ ย่อมมีดีและไม่ดีในตัวของมันเองนะ อ่านะ อ่า การศึกษาสูงสุดคือการศึกษาเจ้าของนี่แหละ นะ อ่า เห็นบ่ ไปเรียนในตำรากับผู้อื่นละเขียนตำราให้เขาเรียน <laughs> เห็นบ่ อ้าว จักมันผู้ใดเป็นผู้เขียนตำรา ขีดเส้นให้เขายางอยู่เลยเนาะ อ่าบางเทื่อก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ อ่าผู้เฒ่าคือกันแล้วมาเรียนตอนเฒ่านี่แฮงเป็นตาจากหัวบัดเนี่ย จากเดียวยังมาสอนแล้ว อ่ะความสุขตอนเป็นเด็กในในในภาษาคนตอนเป็นเด็กน้อยก็คือเล่น ตอนหนุ่มสาวเพิ่นเผยว่าความรักซะเลย ตอนวัยกลางคนก็คือการงาน ความสุขผู้เฒ่าคือหยังบัดเนี่ย ความหลัง คือพ่อเป็นสาวสำน้อยนี่ยิ้มวุ้ยเลย <laughs> ฮะเอ้ยเข็นฝ่ายเนาะผู้บ่าวเป่าแค้นมาวะ กักแต่เลย นั่นฮะ ซุมนี่เกิดมาในรุ่นหรอก อ่ะอ่า อ่ะไม่บอก หลวงตาเนี่ยอยู่บ้านจุ่มจังมา เกิดพศสองพันร้อยอ่า สองพันห้าร้อยหก หลวงตาเรียนอยู่โรงเรียนจุมจัง อุปกรณ์เจริญเวช อ่าคู่ใหญ่อาจารย์กีท่าโสรธิวา อ่าตอนนั้นมากับเป็นอาอาจารย์แก้วสุชัยชิตมาเป็นครูใหญ่
ยังไม่เกิดเลยค่ะยังไม่เกิด
อา อาจารย์สอนหลวงตากับอาจารย์เรื่องฤทธิ์ นะ อาจารย์ไมตรี อาจารย์ประมูลนนจุมจัง ทำไม จักไปสวรรค์ไปนรกบรูน้ำเรา <laughs> เรามาหามาบอกสิ อ่ะ ไหว้หลวงตาเนี่ยถึกเตะเรื่อย อีหลีถามคู่กันย่าบ้างเด้อ
ค่ะ
บ่เจอเรื่องเนี้ยเอาไม้ไปแย่เราใส่กระโปรง <laughs> อาจารย์ประมูลเตะใส่อัดใส่แล้วเหมือนบ่ได้เหมือนเรื่องอื่นหรอก
แล้วเป็นคนสวยด้วยค่ะ
ฮะ ตะกี้มันเป็นปองอ่า
ครูกัญญาครูกัญญาสวยมาก
โอ้คักจะได้ตะกี้เนาะ อ้าวนะอ้าวคู่กัญญาเนี่ย เอวบ้างล่างน้อย <laughs> อ่า หลวงตาเนี่ยจังไร สาวนะพวกนักเรียนมันยิ่งให้แตกแซวหลวงตากันไป ไปเอาไม้ไปแย่ <laughs> ถึกตีกันยอม <laughs> ฮะมึน นะ บ่มีไผ่ทอ บักลัดหัวแปรว่ามึนแล้วก็สู่หลวงตาบ่ได้
แสงฤทธิ์นะบ่ค่ะ
แม่น อ่ามันก็เฒ่าแล้วมันพอตายแล้วซุมมื้อนี้ บักลัด อ่าวิรัตแสงฤทธิ์ นะ อ่าเนี่ยรุ่นเดียวกัน
พิรุณรัตน์
อีรุ่นอีรุ่น
ค่ะ ศัตรูพ่ายนะคะหลวงตา
อ่าอ่าอ่า พ่อใหญ่ข้ามดักแอกเนาะ
ค่ะ แมน
แล้วขี่ม้าเรียกอะไรดักแอกขี่ม้า พวกอ่า หมู่เดียวกันรุ่นน่ะก็มี อ่า มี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 ลูกพ่อใหญ่เทือนอีหยังวะ อี คู่เผารุ่นเดียวกันคู่เผาอ่า
ลูก
คู่เผา
ลูกพ่อใหญ่เตือนมันน้องแขน
อืม อี
เดชบอก
อีหยังก็ไม่ยิ่งไหม อีพินอ่าอีพินล่ะเรียนรุ่นรุ่นเดียวกัน อ่ะ เขาบักปือบักมันในรุ่นน้อง
พ่อใหญ่โตกับพี่พันธุ์นี่ก็รุ่นน้อง
รุ่นน้อง โอ้ยบักโตเนี่ยรุ่นเล็กน้อย ตุ้มมันนี่ตบกะโหลกเลยมั้นล่ะตะกี้ ไม่พูดอะไรกล้าหรอก ตะกี้
แสดงว่าดื้อเติบอยู่ตอนราคาก็ไม่ได้
เอ่อบ่ว่าบ่บ่บ่ดื้อเด้แต่ว่าเอ่อมึนมึนแบบว่าเอ่อเอ่อเอ่อมึนรอดย้อน ย้อนเอ่อ เออเออเป็นคนแย่จะตัวเมีย เออ เออ
อาการอาการใหม่เนาะสมัยนั้นเป็นผู้
มา อ่าอ่าอ่า
ได้เรียน
เรียนฮอดปเจ็ดเด้อตะกี้เนาะมีปเจ็ดนะแต่หลวงตาปสี่ก็ออกแล้ว เออไหนบ่บ่พื้นเล็กหน่อยบ่พื้นความหลัง อ่ามาจากไสมาจากไหน สิงคโปร์ โอ้โห กูเคยจำมึงเคยมาไหม ไม่เคยเนาะ สิงคโปร์ ยูนาวาสยูนารายต้องพูดภาษาอังกฤษ ฮะฮะ แล้วก็รู้เลย
แปลว่าจังได
จักแล้ว
แปลว่าจังได
ยูนาวาสยูในไร เอาเพลงบักเพิ่นบ่มแดนมาบอกพ่อใหญ่เพิ่น ยูนาวาสยูในไร อยู่ในไรวาสยูนา พออยู่ในไร่ว่าอยู่นา อ้าวนะ พี่กระปัสสุไมอารีดอย พี่กระปัสผัดกะหล่ำปีใส่หมูอร่อยดี
เออ ผัดกะหล่ำปีใส่หมูอร่อยดี
นะ วันนี้ก็มา ว่าจังไหนเนาะผู้เฒ่าเนาะ อ่ะอ่ะ อ่ะ
เอาลบก่อนเอามายกค่ะ
อ่า รุ่นเนี่ยบ่ได้ว่าแล้วหลวงเลี้ยงแล้วเนาะหลวงเลี้ยงแล้ว หลวงตานี่ตี ได้หกสิบเอ็ดปีเด้เด้ ขัดขัดเป็นโยมกับหลวงเลี้ยงแล้วล่ะ อ่า บัดนี้ก็ให้ให้ให้ไม่ออกเลี้ยงเนี่ยบัดเนี่ย มาบวชแล้วก็ไม่ออกเลี้ยงเนาะ อ่า
หาเรียนเนี่ย
อยากอยากฟังหมอลำบ่ ที่เปิดหมอลำให้ฟัง เอาพอแล้วถ่ายทอดสดพอแล้วนะ เอา เอา